แพรว เธอลืมไปหรือเปล่า ว่าเธอเป็นเมียฉัน อ๋อ ฉันลืมไปสนิทเลย ว่าตอนนี้แพรวพันธุ์ แต่งงานใหม่แล้ว พี่ขอโทษด้วยนะแพรว เป็นยังไงบ้าง งานแต่งงาน เรียบร้อยดีไหม แต่ว่าฉันได้ข่าวมาเนี่ย ว่ายังไม่ทันส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าเรือนหอ เจ้าบ่าวก็ตายซะแล้ว ฉันเสียใจด้วยนะแพรว คงจะเสียใจแย่เลย และที่ฉันมาเนี่ย ฉันได้ข่าว ว่าแพรวพันธุ์ กำลังจะแต่งงาน กับเจ้าบ่าวคนใหม่ มันเป็นยังไง มันอยู่ไม่ได้เหรอ ถ้าไม่มีผัว ฮะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดดูถูกแพรวได้แล้ว คุณเล็กเป็นบ้าอะไร คุณเล็กทำแบบนั้นทำไม ในสายตาแพรวตอนนี้ คุณเล็กมันก็เป็นได้ ก็แค่ฆาตกรคนหนึ่งเท่านั้น คุณเล็กกล้า คุณเล็กกล้าฆ่าคนในงานแต่งงานของแพรวได้ยังไง
เธอว่าฉัน เป็นฆาตกร ก็ฉันเตือนเธอแล้วไงแพรว ฉันเตือนเธอแล้ว แต่เธอไม่ฟังฉัน เธอไม่เชื่อฉัน ฉันก็ทำให้เธอเห็นแล้วไง ว่าฉันทำอะไรได้บ้าง ถ้าเธอยังไม่เลิกแต่งงาน มันก็จะมีคนตายแบบนี้ไปเรื่อยๆชอบ
แต่แพรวเป็นคน แพรวไม่ใช่สิ่งของ ไม่ใช่ของที่คุณเล็กจะอยากจะทำอะไรก็ได้ คุณเล็กเป็นบ้าอะไร แพรวผิดอะไรอ่ะ คุณเล็กไปฆ่าเขาทำไม แค่นี้ชีวิตแพรวยังไม่แย่อีกเหรอ ทำทำไไปอะ คุณเล็กฟังเอาไว้นะ ว่าการแต่งงานในครั้งนี้ เขาไม่ใช่คนธรรมดา เขาเป็นถึงเชื้อพระวงศ์ แพรวก็อยากจะรู้ ว่าคุณเล็กยังกล้าทำแบบนั้นอีกหรือเปล่า ถ้าคุณเล็กกล้า คุณเล็ก ก็ลองดูสิคะ
อยากแต่งงานมากเลย
คุณเล็ก ปล่อยแพรวนะ
ถ้าเธอยังดึงดันที่จะแต่งงาน เธอจำคำฉันไว้นะ เธอจำคำฉันไว้ วันแต่งงานของเธอ มันจะต้อง มีคนตาย จำไว้
ไอ้สูสว
คุณเล็กก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจะต้องมีคนตาย
ถ้าไม่รักแพรว ก็ปล่อยแพรวไปได้แล้วคุณเล็ก